สวัสดีครับ วันนี้ ผมอยากจะมาชวนเพื่อนๆนะครับ มาหัดทำ ไอศกรีมมะม่วงค่ะโอ้โหมะม่วงน้ำดอกไม้ ช่วงนี้มะม่วงออกเยอะมากครับ แล้วก็บางทีเราก็ได้เพื่อนฝูงให้มานะครับโอ้โหสอยมาจากต้นเต็มไปหมดแล้วก็ กินไม่ทันครับบางทีจะต้องแจกกระรอกบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมะม่วงนี่ทำไอศกรีมได้อร่อยจริงๆครับโดยเฉพาะอย่างมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ เพราะว่ามีรสหวานมากแล้วก็ไม่ค่อยมีเส้นใหญ่มากนะครับ เหมือนพวกอกร่องพวกอะไรเงี้ยอาจจะทำลำบากนิดนึงเพื่อผมได้มะม่วงน้ำดอกไม้มาเยอะมากครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับว่าทำยังไงนะครับ กินไม่ทันครับภรรยาก็ปลอกไว้แล้วก็ใส่ใน freezer ไว้ อย่างเงี้ยครับ พอเราได้มาเป็นเหมือนเป็นก้อนแข็งๆ เอาออกมาจากตู้ freeze เลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำไอศกรีมกันเลยครับ ส่วนผสมนะครับที่จะต้องใช้นะครับ ดูนิดนึงนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย มี นี่ครับง่ายมากๆเลย มีโยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ตนะฮะหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็มี น้ำผึ้งค่ะนะครับ น้ำผึ้งนี่มันจะช่วยทำให้เวลาปั่นนะครับไปแล้วเนี่ยมันจะ ไม่มันจะไม่มีความเป็นความเหลวนิดนึงนะฮะแล้วก็เวลาตักไอศครีมมันจะไม่เป็นน้ำแข็งนะครับเป็นก้อนนะครับ แล้วก็บางทีผมชอบใส่มะนาวนิดนึงเนื่องจากว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ในเวลามันสุกแล้วมันหวานจัดมากนะครับ ผมคิดว่า ถ้ามันมีมุมเปรี้ยวนิดนึงเนี่ยน่าจะดีนะครับโอเคครับง่ายๆเลยครับ เราก็เริ่มต้นจากการเอาขั้นตอนแรกนะครับ ก็เอากรีกโยเกิร์ตนะครับใส่เข้าไปนะครับ เราจะใส่โยเกิร์ตก่อนเพราะว่าถ้าเราใส่มะม่วงก่อนซึ่งมันเป็นมะม่วงแข็งเลยนะครับ มันก็จะทำให้ ไอ้นี่มันตีไม่ได้นะครับไอ้ตัว blender มันตีไม่ได้นะครับ จะใส่โยเกิร์ตก่อนนะครับ กรีกโยเกิร์ตครับเพราะมันจะมีความ smooth มากนะครับ ถามผมนะครับว่าใส่เท่าไหร่ผมก็มั่วๆทุกที <laughs> ทำ3ทีไม่เคยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่มะนาวนิดนึงไอ้ใส่น้ำผึ้งนิดนึงครับ ใส่มะม่วงนะครับที่เป็นก้อนแข็งนะครับ เนี่ยนะครับแข็งมาก <laughs> ออกมาจากตู้ฟรีซแล้วเราก็ใส่เลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารอให้มันละลายนะครับ มันจะกลายเป็นเวลาเราทำไอศกรีมมันจะกลายมีน้ำแข็งผสมนะครับ มันจะมีน้ำเยอะนี่เราจะใส่เข้าไปเลยครับ ทั้งที่มันเป็นก้อนแข็งๆเนี่ยนะครับ หยิบมาจากตู้ฟรีซปุ๊บใส่เลยครับ เดี๋ยวเราปั่นสักรอบหนึ่งก็ได้ครับที่ไม่ค่อยมีแป๊บนึงนะครับ ปั่นแรงๆเลยครับ ปั่นให้ละเอียดเลยครับ เราพยายามอย่าให้มันทำให้เร็วนะครับอย่าให้มันละลายอย่าให้มันเย็นนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นก้อนน้ำแข็งภายหลังที่เราไปใส่ใน freezer นะครับ ต้องการให้มันมีความเป็นครีมอยู่ <laughs> เติมมะนาวนิดนึงครับผมคิดว่ามันต้องมีรสออกเปรี้ยวนิดเดียวจะดีครับ คือบ้านผมเนี่ยชอบกินเปรี้ยวกันนะครับ มีรสเปรี้ยวสักนิดหนึ่งครับ โอเคครับผม โอ้ looks good <laughs> นี่ครับ ดูดีไหมครับเดี๋ยวเรา จะไปใส่ใน freezer นะครับเวลาเราจะใส่นะครับผมใช้ภาชนะที่เป็นโลหะแล้วก็ใส่แช่เย็นไว้ครับเพราะว่ามันจะได้ เย็นเร็วครับแข็งตัวเร็วจะได้ไม่เป็น เวลาที่ถ้าเราทำไอศครีมนะฮะมันจะต้องให้มันแข็งตัวเร็วๆตายเปิดไม่ออก <laughs> เดี๋ยวนะครับ โอ้ ได้แล้วนะครับ โอเคครับ โอ้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะไปแช่เย็นนะดูสิครับมันดูครีมมี่มาก ตายแล้วนะครับ อืม ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปแช่เย็นครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ น่าจะกำลังน่ากินทีเดียวนะครับ1ชั่วโมงค่ะ ได้แล้วครับ ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูที่เป็นยังไง แต่ มาดูนะครับ Moment of truth นะครับแทน ว้าว look at that ว้าว โอเคครับ โอ้ มันยังอ่อนไปครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ พอได้ พอได้ โอ้ มันยัง อันนี้ยังอ่อนไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใส่ใหม่นะครับ แต่มันก็ นี่ครับ ไอศกรีม มะม่วง น้ำดอกไม้ สำหรับกินหน้าร้อนครับ ชื่นใจ เดี๋ยวเราชิมกันครับ กันเลยนะครับ โอ้โห สดชื่นจริง อยากให้เพื่อนๆลองทำดูครับ มันง่ายมากจริงๆ มีมะม่วงสุกมากๆ แล้วก็แทนที่จะทิ้ง ทำไอศกรีมกัน โอ้โห อร่อยมาก เมื่อกี้ลองให้เด็กๆ2คนกินนะครับ คนหนึ่งให้9เต็ม10 อีกคนหนึ่งให้10เต็ม10 ดีใจมาก <laughs>